สวัสดีครับ FC โคกหนองนาโมเดล ที่นี่พิกัดนะครับสวนไผ่ภูสีไม้นะครับตำบลไส้มุ่นอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้สวนไผ่ภูสีไม้ก็จะนำเสนอนะครับคลองไส้ไก่ตามศาสตร์พระราชานะครับ ซึ่งพระราชดำริของในหลวงท่านได้ทรงเมตตาให้กับประสบนิกรชาวไทยนะครับ และชาวเกษตรกร นี่ก็คือหลุมขนมครกนะครับ ก็คือน้ำมันก็จะไหลมาตามคลองไส้ไก่ แล้วก็จะมาพักน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเต็มหลุมขนมครกปุ๊บมันก็จะไหลไปตามคลองไส้ไก่รถเลี้ยวเคี้ยวไปนะครับ คลองไส้ไก่ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือทำด้วยมือนะครับ หน้ากว้างก็อยู่บางจุดก็กว้าง 30 เซนบางจุดก็กว้าง 10 เซน20 เซนแล้วแต่ลักษณะพื้นที่นะครับ ที่นี่มันก็จะเป็นที่ลุ่มนะครับรองรับน้ำที่หลากมาจากข้างบนนะครับ หลังจากนั้นน้ำก็จะลำเลียงไปตามคลองไส้ไก่นะครับ ผ่านสวนคา ผ่านสวนตะไคร้ผ่านสวนไผ่นะครับ คือเป็นเกษตรผสมผสานอยู่แล้วตามศาสตร์พระราชานะครับ คือโคกหนองนาโมเดลนะครับ น้ำทั้งหมดนะทั้งหมดทั้งมวลนะก็จะถูกกักเก็บมาไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือส่งไปยังท่อลงคลองไส้ไก่ใหญ่นะครับ ซึ่งทางเราก็ได้ขุดเอาไว้นะครับ บนคันคูหน้ากว้างประมาณเกือบ 5 เมตรนะครับ แล้วก็ปลูกพวกตะไคร้เป็นการป้องกันหน้าดินนะครับ ไม่ให้พังทลาย พร้อมกับใช้ประโยชน์ใช้สอยกับตะไคร้ด้วยนะครับ เมื่อน้ำนะครับกักเก็บมาจากคลองไส้ไก่แล้วไหลลงสู่ท่อ ลงสู่คลองไส้ไก่ ซึ่งมีขนาดใหญ่ประมาณเกือบ 4 เมตรนะครับ หน้ากว้างนะครับ ตรงนี้ไปถึงสระข้างบนนู้นนะครับ ที่เห็นรถจอดอยู่นะครับ ตามต้นกล้วยนู่นนะที่มองเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะไหลลงอีกท่อหนึ่งเพื่อจะส่งลงสระใหญ่นะครับ ซึ่งเราขุดเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เป็นสะสมทบ 2,500 บาทนะครับ ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสระน้ำที่มีความจุน้ำ 1,600 1,260 บาท 1,260 ลูกบาศก์เมตรนะครับมองง่ายๆก็คือลึกแค่ 3 เมตรนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทางสวนเราก็ได้นำปรับเอาทฤษฎีใหม่ของในหลวงท่านนะครับ ก็คือขุดสะดือน้ำนะครับทำเป็นสะดือน้ำใต้ดินนะครับ ก็คือกักเก็บน้ำที่เห็นท่ออยู่ข้างล่างนะครับ ในส่วนนั้นลึกลงไปอีก 2 เมตรนะครับ ตอนนี้น้ำได้สูงขึ้นมา 1 เมตรแล้วนะครับ เกือบถึงเมตรที่ 2 นะครับ อนาคตข้างหน้าก็คาดว่า จะเป็นที่กักเก็บน้ำนะครับในส่วนนี้ของเราก็จะค่อยๆปรับภูมิทัศน์นะครับเห็นไหมครับเราก็ปรับภูมิทัศน์ เพื่อที่จะต่อยอดนะครับที่นี่อนาคตข้างหน้า ไม่แน่ไม่นอนนะครับถ้ามันเป็นไปได้จริงๆเราก็จะ สานฝันต่อนะครับสร้างฝันสร้างอนาคตให้กับลูกให้กับหลาน นะครับโดยใช้พื้นที่ของมรดก ที่ ปู่ย่าตายายได้มอบไว้ให้นะครับถึงมันจะเป็นที่น้อยนิดนะครับตรงนี้คาดว่าจะกลายเป็น เกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ ทางเราก็จะทำเป็นซุ้มเล็กๆไว้ให้คนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ อย่างน้อยๆเริ่มต้นที่ครอบครัวครับ อย่างน้อยๆเริ่มต้นที่ครอบครัวถ้าครอบครัวมีความสุขเขาอยากมา ผมเชื่อว่านะครับ หรือทางสวนไผ่ภูสีไม้เชื่อว่าแน่นอน 100% ทุกคนต้องอยากมาเพราะว่า ด้วย โลกปัจจุบันนี้มันอากาศมันร้อนนะครับในหลวง ท่านก็เลยทรงห่วงพระสงฆ์นิกรนะครับก็เลย พูดง่ายว่านำเอาปราชญ์พระราชานะครับ มาให้กับ พุทธศาสนาแม่เขาเรียกว่าพระสงฆ์นิกรเนาะ ชาวไทยทุกท่านที่เป็นไม่ว่าเกษตรกรก็ดีหรืออาชีพต่างๆก็ดีนำปรับมาใช้ก็คือ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงที่นี่ก็จะ นำเอาปราชญ์พระราชามาปรับใช้นะครับ ก็คือทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานนะครับบนคันนาเราก็จะปลูก ตะไคร้นะครับรอบๆเราก็จะปลูกไผ่ปลูกกล้วยปลูกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างบริเวณรอบข้างของที่นี่นะครับจะเห็นได้ว่าที่แพนอยู่ตรงหน้านี้ก็คือจะเป็นนาพื้นนานะครับถ้าเกิดทำแต่นาก็จะได้ผลประโยชน์แค่ปีละ1ครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราทำเกษตรแบบผสมผสานตามศาสตร์พระราชานะครับตามพระราชดำริของในหลวงนั้นก็คือเราจะสามารถเก็บผลประโยชน์มีอยู่มีกินมีใช้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือผลไม้อายุสั้นอายุยาวตามสัดส่วนที่เราปลูกเอาไว้นั่นเองนะครับแต่ถ้า มองมาอีกมุมนึงเห็นไหมครับก็จะเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวซึ่งชาวบ้าน ส่วนใหญ่เชื่อว่า99%จะทำอย่างนี้ ก็คือทำไร่อ้อยทำไร่มันสำปะหลังนะครับ เพราะว่า มันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าโรงงานเขารองรับ เรื่องของรายได้นะครับ แต่ทางสวนไผ่ภูสีไม้นั้น น้อมนำเอาพระราชดำริของในหลวง มาใช้ดีกว่านะครับก็คือ พยายาม ปรับเปลี่ยนลดละเลิกนะครับไม่ทำเกษตรเชิงเดียว นะครับไม่หวังพืชอย่างเดียวพูดง่ายๆนะครับก็คือทำแบบผสมผสานดีกว่านะครับถ้าไม่ได้ประโยชน์จากตัวตะไคร้เราก็ขายอย่างอื่นไปนะครับอย่างน้อยเราก็ได้สร้างธรรมชาตินะครับ ให้กับ ผืนแผ่นดิน นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่านะครับ คนมักจะหาความสุขกับธรรมชาติ คนที่ทำงานในเมืองก็ดีนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเบื่อนะครับ สุดท้ายก็ต้องเข้าหาสู่โหมดธรรมชาตินะครับ หาที่พักผ่อนพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้น ที่สวนไผ่เราก็ เริ่มทำ ที่นี่เริ่มทำเมื่อเดือน มิถุนายน 2563 ย่างเข้าเดือนที่ 7 นะครับ ค่อยๆทำไปควบคู่งานประจำนะครับ ทำค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ นะครับ ไม่ต้องไปเร่งรีบ แต่ถามว่าสิ่งที่ได้กินตอนนี้ พริกก็ได้กินมะเขือก็ได้กินมะละกอก็ได้กินนะครับ กล้วยก็เริ่มจะได้กินละเริ่มแทงปลีเริ่มออกปลีละนะครับหน่อไม้ทางนู้นน่ะเห็นไหม ความเขียวขจีความ อุดม ชุ่มฉ่ำ ของหมู่มวลไม้นะครับ ในสวนไผ่นะครับ เราก็จะมีพืชหลากหลายชนิด จะเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับก็คือเป็นพวกไม้พยุงไม้ยางนาไม้มะฮอกกานีไม้มะค่า นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราเอาลงมาไว้ที่นี่ผสมผสานกันไป ส่วนไม้กินได้ก็จะเป็นพวกมะม่วงขนุน น้อยนา ทุเรียนลองกองเงาะ ที่นี่เอามาปลูกหมดครับ เริ่มจะ ติด และเป็นบางส่วนนะครับส่วนประเภท พืชที่พออยู่พอร่มเย็นอย่างน้อยๆเราก็ได้ร่มเย็นอาศัยความร่มเย็นจากไผ่จากสวนไผ่นะครับ นี่คือประโยชน์ของป่า3อย่าง ไร่ประโยชน์4อย่างคือปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างตามศาสตร์พระราชานั่นเอง นะครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นจุดที่ทำอาหารเป็นโรงครัวขนาดใหญ่ ของที่นี่นะครับ ซึ่งมันเหมาะกับสภาพสภาวะของบ้านเมืองณเวลานี้ โรคโควิดมานะครับ ที่นี่ถามว่าอยู่ผมอยู่เนี่ย เกือบ10 กว่าวันละนะครับอยู่ได้ครับโดยที่ พยายามใช้เงินน้อยที่สุดนะครับกินสิ่งที่ตัวเองปลูก นะครับ พริกมะเขืออะไรพวกนี้คือกินได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เห็นอยู่นู่นก็จะเป็นข่า นะครับก็คือพืช ใต้ดินนะครับ ไม้สูงไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินคือครบตามศาสตร์พระราชานั่นเองนะครับหลังจากนั้นอนาคตอันใกล้นี้นะครับเมื่อมีน้ำแล้ว ทางสวนไผ่ภูสีไม้ก็จะ ทำการปล่อยปลานะครับเพื่อเลี้ยงปลาเอาไว้กินเอง นะครับไม่ต้องไปซื้อตลาดละ เอาตลาดยกตลาดมาไว้ที่นี่ที่สวนไผ่ภูสีไม้ สวนไผ่ภูสีไม้ก็ ทำไมถึงได้ขุดคลองไส้ไก่ทำไมถึงต้อง ไม่ขุดบ่อใหญ่ๆไปเลยทีเดียวจบนะครับทำไมต้องทำยุ่งยากขนาดนี้นะครับ อย่างน้อยๆที่นี่คลองไส้ไก่ก็จะ เป็นที่อยู่อาศัยของปลาประโยชน์ของมันเนาะ สองลำเลียง น้ำพูดง่ายๆส่งน้ำ เป็นท่อส่งน้ำอีก อย่างหนึ่งนะครับเพื่อนำสู่ สระใหญ่นั่นเองสามก็คือ เมื่อเราเลี้ยงปลาปล่อยปลาแล้วนะครับประเภทสัตว์น้ำ ต่างๆเนี่ย เราก็จะนำเอาขึ้นมาทำเป็นอาหารง่ายขึ้น ถ้ามันอยู่ในบ่อใหญ่มันก็จะเอาลำบากแต่ถ้ามันอยู่ในบ่อเล็ก หรือคลองไส้ไก่ คิดว่านะครับ มันก็จะสะดวกในการ จับขึ้นมาประกอบเป็นอาหาร นะครับนี่คือคลองไส้ไก่ คดเคี้ยวเลี้ยวไปเหมือนกับคลองธรรมชาตินะครับ สวยงดงามตามท้องเรื่อง นะครับ อันนี้คือตะไคร้ที่ปลูก1 เดือนนะครับ ในตะไคร้ก็จะมี เงาะ นะครับ เราก็มาจะดูว่าพื้นดินเราเนี่ยนะครับมันเหมาะกับพืชอะไรค่อยๆปลูกไปเรียนรู้ไป อันนี้คือมังคุดนะครับ ก็จะมีเงาะมีลองกองปลูกสะสมกันไปแซมกันไปนะครับ ทุเรียนก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ พยายามปรับใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับอย่างน้อยๆที่นี่นะครับ ขอเป็นต้นแบบนะครับขอเป็นไอเดียให้กับ ท่านที่ชื่นชอบโคกหนองนาโมเดลนะครับท่านที่ ชื่นชอบนะครับ ศาสตร์พระราชานะครับ ก็สามารถมาดูที่นี่ มาดูงานที่นี่มาศึกษาที่นี่แล้ว นำเอาไปปรับเปลี่ยน นะครับ ทุเรียน นำเอาไปปรับเปลี่ยนกับสถานที่ของตัวเองนะครับ อันนี้คือบ่อลูกที่สอง หลายคนเข้าใจว่าหรือสงสัย หรือหาว่าที่นี่ทำไมขุดบ่อเยอะจังเลย นะครับ ทางโน้นก็จะมีอีกหนึ่งบ่อนะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี้ย ก่อนที่เราจะขุดบ่อสองลูกเนี่ยนะครับเราใช้บ่อเดิมบ่อดั้งเดิมของ พ่อเขาขุดไว้ให้นะครับ สระบ่อนั้นลึกประมาณ8 เมตรนะครับ เรานำน้ำในส่วนนั้นมาใช้ นะครับ มาใช้กับ พืชนะครับ ระยะเวลาแค่ประมาณ7 เดือนจะเห็นได้ว่า น้ำมันยุบไปนะครับประมาณ 3-4 เมตร เพราะฉะนั้น ไม่เพียงพอสำหรับการเกษตร มันจะต้องมีการ ขุดบ่อเพื่อ กักเก็บน้ำ เพราะอะไรเพราะว่าเราจะทำเกษตรให้มันแบบสมบูรณ์แบบยั่งยืนเพราะฉะนั้นน้ำคือหัวใจสำคัญ นี่คือทุเรียนนะครับ สวยงาม สายทุเรียนก็จะเป็นพยุงนะครับยางนามะม่วง ผักหวานก็มีในนี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ตะไคร้เห็นไหมครับ มะม่วง กล้วย นี่ผักหวาน มะขามเทศ นะครับ สะเดา เห็นไหมครับ เกษตรผสมผสานมะละกอก็มีอยู่ในนี้ ผลไม้ อนาคตข้างหน้าทำงานไปเหนื่อยๆได้ย่งได้หญ้าเสร็จเหนื่อยไป เห็นมะม่วงอ้าวก็เก็บเด็ดกินได้เลยครับ ไม่ต้องไปทำที่อื่นไม่ต้องไปหาที่อื่นเห็นไหมมะละกอเห็นไหมปลูกแบบผสมผสานไป ผักหวานสวย นะครับกล้วย เริ่มออกปีละ7 เดือน 7 เดือน 6 เดือน เมื่อกี้เราก็เห็นนกนะครับ เข้ามาหาอาศัยทำมาหากินอยู่ในสวนเรานะครับนั่นแสดงว่าที่นี่เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ นะครับ ซึ่งสัตว์ เราจะเริ่มเห็นสัตว์เข้ามาอยู่นั่นแสดงว่ามันเริ่มเป็นป่าที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ เข้าคอนเซปต์ของศาสตร์พระราชานั่นเองนะครับแต่ถ้าเราจะมองไปอีกหนึ่งภาพก็คือลองนึกภาพดู ลองนึกภาพตาม ที่เขาปลูกไม้ยูคาลิปตัสเป็นป่าอันนั้นเขาก็เรียกป่านะครับแต่ในส่วนนั้นจะมองเห็นว่า สัตว์ไม่สามารถเข้าไปอยู่ได้มันจะมี ลักษณะว่าร้อนอบอ้าวนะครับไม่มีชีวิตชีวา สัตว์อยู่ไม่ได้พูดง่ายๆนะครับแต่ที่นี่อุดมไปด้วย สัตว์นานาชนิดละตอนนี้นะครับ อนาคตอันใกล้นี้ สถานที่ตรงนี้ก็จะค่อยๆต่อยอดทำเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว ขานี้อนาคตหน้าอาจจะไม่มีปลูกให้เห็น นะครับเพราะว่าต้นไม้เราใหญ่ปุ๊บเนี่ยพอต้นไม้อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับขาพวกนี้มันก็จะตายกล้วยก็จะหมดไป นะครับ ต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้เศรษฐกิจพยุงยางนามะฮอกกานี ต่างๆพวกนี้ นะครับ มันก็จะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อนาคตอันใกล้ อาจจะมีชาวบ้านมาเก็บเห็ดนะครับเราก็ จะทำเป็น ป่าเล็กๆให้คนมาเก็บเห็ด ในสวนของเรานะครับ นี่คือเกษตรผสมผสานอยู่อย่างพอเพียงเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ นะครับตามศาสตร์พระราชา ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ ที่ทำคลิปนี้นะครับไม่ใช่ว่า อยากให้คนมากดไลค์กดแชร์นะครับ เพียงแค่ว่า อยากให้ เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ หรือว่าคนหนุ่มคนสาวอยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ ให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างว่า ในขณะที่เขาทำงานอยู่ในเมืองหลวงนะครับ ทุกคนมีพื้นที่ทุกคน มีที่ดินนะครับก็อยากให้เขาเนี่ย หวนกลับมาทำเกษตรผสมผสานควบคู่กันไปกับงานประจำ นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลา พูดง่ายๆว่ามาทำอาหารไว้ ทุกคนมีครัวทุกคนมีตลาดเป็นของตัวเองต่อไปนะครับก็ไม่ต้องไปง้อตลาด นะครับไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปจ่าย ขอบคุณ FC ขอบคุณ น้องๆที่คอยติดตามขอบคุณพี่ๆที่คอยติดตามและให้เป็นกำลังใจนะครับ ถ้าชอบ ก็กดไลค์นะครับ จะแชร์ไม่แชร์ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรา มีเจตนาที่ ต้องการอยากจะสืบสาน ศาสตร์พระราชาให้กับ ญาติพี่น้อง นะครับ ครอบครัว นะครับแล้วก็ คนในชุมชน นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องดีมันก็จะต่อยอดไปถึงอนาคตของ ชุมชนข้างนอกนะครับ ถือว่าที่นี่อาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้ในอนาคตหน้า นะครับของ ศาสตร์พระราชาอีกแขนงหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตจบ คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็คอยติดตาม คลิปต่อๆไปนะครับ ทางสวนไผ่ภูสีไม้โคกหนองนาตากระยาย เมืองขอนแก่นนะครับก็ จะค่อยๆนำเสนอนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็น โมเดลต่างๆไอเดียต่างๆที่ไปเที่ยวไปเห็นมาก็จะนำมาบอกเล่าแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังเนาะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจ กับเกษตรกรน้องใหม่ นะครับ ไฟกำลังแรงนะครับ เกษตรผสมผสานโคกหนองนาตากระยายนะครับ ขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ